เลย ดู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 ติ๊ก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  กลมดิกเลย ดู ตัวนี้ครับปลาเข้าใกล้ไม่ได้เลยจริงๆครับท่านผู้ชมอ่างล้อมไผ่ โอ้เจองานยากนะครับท่านผู้ชม โอ้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชมมาแล้วครับทริปนี้ผมก็พาท่านผู้ชมไปดำน้ำยิงปลาอีกแล้วครับสำหรับทริปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดำน้ำยิงปลาหมายอ่างเก็บน้ำลอมไผ่ครับ ซึ่งผมไป งวดที่แล้วนี้มีเวลาน้อยครับท่านผู้ชมทริปนี้กะจะเล่นอย่าง เต็มที่เต็มระบบครับทริปนี้ก็เดินทางมากับเหมือนเดิมเขาคนเดิม Is Diving คนหมานกลางคืน <laughs> ทริปนี้ก็เดินทางไปก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วครับท่านผู้ชมถึงหมาย ก็น่าจะค่ำพอดีครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าหมายแล้วก็ ไปตามหา ปลานิลอ่างเก็บน้ำลอมไผ่กันเลยครับ เดินทางกันเลยครับ Let's go ท่านผู้ชม เดินทางมาถึงครับเดินทางมาถึงก็ตอนนี้ก็ เกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วครับ อ่างเก็บน้ำลอมไผ่ครับทริปนี้ กะจะเล่นปลาเล็กด้วยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาตัวห้าสิบเซนลงยิงปลาเล็กด้วยครับนี่ ยิงวิ่งก็ใช้ตัวนี้ครับตัวนี้ยาวประมาณห้าสิบห้าเซนครับ ใช้ยิงปลาเล็กครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลงตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์เตรียมของเดี๋ยวเรา เตรียมของไปยิงปลาเล็กด้วยครับทริปนี้โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลุยตรงนี้นะครับ อ่างเก็บน้ำลอมไผ่ไปลุยกันเลยท่านผู้ชม Let's go ฝนตกมาแล้วครับท่านผู้ชม ดำมาไม่ถึง สิบนาทีครับ โอ้ฝนตกมาแล้ว ดู โอ้โห สุดยอดแห่งบรรยากาศเลย โอ้สุดยอดเลยบรรยากาศ โอ้ ดำมาไม่ถึงสิบนาทีครับท่านผู้ชม โอเคครับลุยกันต่อแล้วครับไม่กลัวครับ ลุยกันต่อเราสายลุยอยู่แล้ว ลุยกันต่อเลย let's go
สองกิโลครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่มาก ยิงเลยครับไม่ยอมเข้าใกล้ครับ <laughs> ปลาเข้าใกล้ไม่ได้เลยจริงๆครับท่านผู้ชมอ่างล้อมไผ่ โอ้เจองานยากแล้วครับท่านผู้ชม โอ้สงสัยต้องยิงไกลแล้วครับ โอเคครับตัวต่อไปครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ ปลาเขี้ยวครับท่านผู้ชม ต้องยิงไกลๆครับ โอ้เรียบร้อย ใส่สวย โอ้ เขี้ยวมากครับปลา โอ้สุดยอดเลย เจองานยากแล้วครับสำหรับ อ่างเก็บน้ำลอมไผ่ครับ ปลาหมายนี้ โคตรเขี้ยวแล้วครับท่านผู้ชม double เขี้ยวเลยครับ โอ้เจอ คนนี้เข้าไปใกล้ไม่ได้ครับ ถ้าเป็นตอนกลางวันนี้ หมดสิทธิ์อย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมขนาดกลางคืนยังขนาดนี้แล้วครับ ผมยิงปลามา สามสามสี่แต้มครับท่านผู้ชมปลานิล ครับไซส์ของปลานิล แล้วก็ยิงปลากระสูบมา หนึ่งแต้ม นอกนั้นก็จะเป็น ปลาเล็กครับท่านผู้ชม ปลาเล็กปลากระสูบปลาบู่ครับตัวเล็กครับผมใช้ ฉมวกตัวเล็กยิงครับตัวนี้ครับตัวห้าสิบเซนครับ ยี Diving ตั้มอยู่ตรงนู้นครับท่านผู้ชม โอ้ผมมา ลอยมาทาง หางของอ่างครับน้ำจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ครับแต่บางที่ก็อาจจะใสอยู่ครับ แล้วก็ ปลาก็เจอเขาจะเคี่ยวครับท่านผู้ชมแต่ต้องยิงเร็วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราดำอีกสัก หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวขึ้นครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ สองสามทุ่มแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวลุยอีกสักหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวขึ้นครับ ลุยกันต่อแล้วครับ let's go ดู ท่านผู้ชมผมได้อะไรมาอีกแล้ว กลมดิกเลย นี่ นี่เป็นไงล่ะ กลมดิกเลยนี่ กลมเลย <laughs> ดู <laughs> น่ามาเลี้ยงมากเลยครับดูหน้าตาน่ารักมากเลย ดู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 ติ๊ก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 กลมดิกเลย ดู ตัวนี้เขาเขาระแวงเขาจะพองลมครับท่านผู้ชมแต่อย่าเอามือไปจับตรงปากครับ มีเลือดสาดครับตรงนี้ เจอทีไรต้องหยอกทุกทีเลย ปลาปักกระเป้าน้ำจืด เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ครับนี่กลมดิกเลยเนี่ย ดิ้ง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 เลย ฮ่า นี่ครับ ไปปล่อยน้องเข้าไปครับ ไป ขึ้นกันแล้วครับสำหรับทริปดำน้ำยิงปลาอ่างเก็บน้ำล้อมไผ่ครับ สำหรับ หมายอ่างเก็บน้ำล้อมไผ่นี้ ปลา double เขี้ยวแล้วครับท่านผู้ชมขนาด ตอนกลางคืนยังเขี้ยวขนาดนี้ครับถ้าเป็นตอนกลางวันนี้ มีสิทธิ์แห้วสูงครับท่านผู้ชมทริปนี้ ไม่ค่อยเจอปลาเลยครับท่านผู้ชมเจอก็เขี้ยวจะหนีครับ มาดูผลงานในทริปนี้ครับท่านผู้ชม ยิงปลานิลมาสี่ห้าแต้มอีทไดวิ่งบอกว่าที่ร้อยเขาขาดโอ้น่าเสียดายมากเลยครับเขา ยิงปลานิลมา คนละสี่ห้าแต้มครับท่านผู้ชมแล้วก็ยิงปลา เล็กผลงาน ปืนสั้นห้าสิบห้าเซนครับท่านผู้ชม ก็ผลงานก็ได้น้อยกว่าทุกครั้งที่มาครับท่านผู้ชมสำหรับทริปดำกลางคืนก็ คงต้องมีแก้มือกันต่อไปครับท่านผู้ชมสำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆเดี๋ยวไปด้วยนะครับ Pharn Diving ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ